พอดีว่ามีคนไข้หลายๆคนนะคะอาจารย์ในคอมเมนต์อะชอบถามมาว่าหลังเสร็จกิจมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วทำภารกิจเสร็จแล้วนอนยกขาสูงจะช่วยให้ท้องง่ายขึ้นจริงไหม
ความจริงนะครับ สเปิร์มเนี่ย สามารถว่ายได้เร็วมากเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดตัวนะครับ ดังนั้นเวลาที่อสุจิได้ไปอยู่ในช่องคลอดแล้วเนี่ย ไม่กี่นาทีครับก็ผ่านจากปากมดลูกค่อยไปที่โพรงมดลูกและไปที่ปีกมดลูกนะครับซึ่งเตรียมพร้อมสำหรับการที่ปฏิสนธิกับไข่ครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะนอนท่าไหนเนี่ยครับก็คงไม่มีผลนะครับเพราะเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็อสุจิก็เข้าไปในโพรงมดลูกเรียบร้อยแล้วครับ
อืมก็คือการจริงๆแล้วการนอนยกขาสูงการเอาหมอนช่วยหนุนตรงก้นก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับผมอาจจะแถมความเมื่อยกลับมามากกว่านะครับถ้าคิดว่าการหนุนหมอนแล้วจะช่วยให้ได้อย่างนี้นะครับคุณหมอคงต้องแถมหมอนไปให้กับคนไข้ทุกรายเพื่อให้การ การตั้งครรภ์เนี่ยดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเรื่องของการตั้งครรภ์ได้เนี่ยขึ้นกับคุณภาพอสุจินะครับคุณภาพของไข่แล้วก็จังหวะเวลาครับ อยากให้สบายตัววางหมอนลง แล้วดูแลสุขภาพดีกว่าครับ